สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้อยู่ช่อง Joy of Life นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านนิยายเรื่องระบบหรรษาให้ทุกคนฟังกันต่อเนาะ ยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ตอนที่ 4 ห้องเรียนของกลุ่มอัจฉริยะเกา อันหลินเช็ดน้ำชาบนหน้าด้วยความจนใจเล็กน้อย จากนั้นภายใต้สายตาจริงจังและจริงใจอย่างยิ่งของอันหลิน สุดท้ายสวีเซียวหลานก็ฝืนใจยอมรับความจริงที่แม้แต่บำเพ็ญเพียรเขาก็ทำไม่เป็น สวีเซียวหลานครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วหยิบตำราที่สอนวิธีการกำหนดลมหายใจยามบำเพ็ญเพียรออกจากแหวนมิติ นี่เป็นตำราการกำหนดลมหายใจยามบำเพ็ญเพียรที่ข้าอ่านตอน3 ขวบ อ่ะ ข้ายกให้เจ้า พูดจบ ซีเซียวหลานก็โยนตำราให้อันหลินอย่างใจกว้าง อันหลิน เออ ดึกสงัดเงียบสงบ ดาวดวงพร่างพราย ในบ้านพักหลังหนึ่งมีแสงไฟสว่างไสว อันหลินตั้งใจเปิดอ่านตำราวิชา โดยมีสีเสี่ยวหลานคอยนั่งตอบข้อสงสัยต่างๆ นานา ที่เขาเอ่ยถามอย่างมีน้ำอดน้ำทน สำหรับอันหลินแล้ว การบำเพ็ญเซียนก็คือโลกใบใหม่ ทุกทฤษฎีล้วนแปลกใหม่สำหรับเขา เช่นยามกำหนดลมหายใจซึมซับพลังชีวิตฟ้าดิน ต้องให้มันผ่านเส้นลมปราณเส้นใดบ้าง ควรจะปลุกพลังภายในอย่างไร ระดับพลังมากน้อยต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอะไร อันหลินตั้งใจฟังมากเป็นพิเศษ และกระตือรือร้นถามมากเป็นพิเศษเหมือนกัน แถมยังจดบันทึกอยู่บ่อยครั้ง ซีเซียวหลานในฐานะอัจฉริยะของแคว้นสือหลง ตอนนี้สอนอันหลินบำเพ็ญเซียน ความรู้สึกไม่แตกต่าง ไม่ได้สบายไปกว่ากันมากนัก คุณพระ เขาแยกเส้นลมปราณในร่างกายไม่ออกด้วยซ้ำ อยู่รอดมาถึงอายุ18ได้อย่างไร ไม่รู้ว่าจะระดมพลังชีวิตอย่างไร ไม่เคยกินเนื้อหมู แต่น่าจะเคยเห็นหมูวิ่งบ้างสิ ซีเซียวหลานแทบจะเสียสติ นางอธิบายความรู้พื้นฐานที่สุดให้อันหลินฟังทีละตัวทีละประโยค ซ้ำยังใช้มือประกอบท่าทางอยู่บ่อยครั้ง ทว่าอันหลินกลับทำหน้ามึนงงแล้วมึนงงอีก มึนงงอีกหลายครั้ง ในค่ำคืนนี้สำหรับทั้งสองคนแล้วเป็นค่ำคืนแห่งความทรมานที่ควรค่าแก่การจารึกไว้ ผ่านไปนานมาก นานแสนนาน อันหลินเดินออกจากประตูห้องซีเซียวหลานด้วยความซาบซึ้งเต็มอก ซีเซียวหลานขอบคุณฟ้าขอบคุณดินที่ส่งแขกผู้มีเกียรติอย่างอันหลินไปได้สักที แต่ไม่ว่าอย่างไร คืนนี้อันหลินก็ได้ประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะในที่สุดเขาก็บำเพ็ญเซียนเป็น ซึมซับพลังฟ้าดินเป็นแล้ว พอกลับถึงห้อง เขาก็อดรนทนไม่ไหว เริ่มนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ ระหว่างที่นั่งสมาธิ เขารู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังแข็งแกร่งขึ้นช้าๆ แม้ความแตกต่างจะไม่มากนัก แต่ถึงอย่างไรก็ทำให้เขามองเห็นความหวังแล้ว เฮ้อ เส้นทางจากคนไม่เอาไหนจนเป็นอัจฉริยะ เต็มไปด้วยขวากหนามจริงๆ ขณะที่อันหลินนั่งทำสมาธิในห้องอยู่นั้น ก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ วันต่อมา ชีวิตการเรียนรู้ในสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนของอันหลิน เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว สำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนถูกก่อตั้งโดยสวงสวรรค์ เป็นโรงเรียนที่อบรมบ่มเพาะผู้บำเพ็ญเซียนโดยเฉพาะ ในโรงเรียนรวมเอาอัจฉริยะมากเหลือคณานับของแคว้นจิ่วโจวไว้ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ที่เข้าเรียนในสำนักนี้ได้ ล้วนเป็นอัจฉริยะในวงการบำเพ็ญเซียน และในโรงเรียนแห่งนี้ คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือลูกศิษย์ห้องหนึ่ง พวกเขาเป็นอัจฉริยะเหนืออัจฉริยะ ว่าที่ดาวรุ่งแห่งวงการบำเพ็ญเซียนในอนาคต โดยส่วนใหญ่แล้วล้วนมาจากห้องเรียนอย่างห้องหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเซียนของแคว้นจิ่วโจว ส่วนใหญ่แล้วชั่วชีวิตนี้ อาจจะหยุดอยู่ที่ระดับกายแห่งมรรคขั้นห้ากันทั้งหมด แต่ลูกศิษย์ห้องหนึ่งระดับพลังยุทธต่ำที่สุดคือกายแห่งมรรคขั้นแปด แน่นอนว่ายกเว้นอันหลิน บอกตามตรง เรียนห้องเดียวกับอัจฉริยะเหล่านี้ความกดดันของอันหลินใหญ่หลวงนัก อาคารเรียนที่ใช้สำหรับเรียนก่อสร้างจากหินวิญญาณหยกขาวชั้นหนึ่ง พลังชีวิตอันเข้มข้นอบอวลทั่วพื้นที่ และเป็นเพราะเหตุนี้เอง เวลาลูกศิษย์เล่าเรียนในอาคารเรียน พลังยุทธถึงได้เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว หากไม่ใช่เพราะในอาคารเรียน มีค่ายกลขัดขวางไม่ให้ลูกศิษย์ดูดซึมพลังชีวิตของหินวิญญาณโดยพลการ เกรงว่าอาคารเรียนคงจะถล่มในวันต่อมาแล้ว อันหลินก้าวผ่านประตูของห้องเรียนที่เขาอยู่ด้วยสภาพจิตใจที่วิตกกังวล เหตุการณ์อัจฉริยะเยาะเย้ยที่เขาคาดการณ์ไว้ไม่ถูกฉายที่นี่ แม้เหล่าอัจฉริยะในห้องนี้จะพากันมองมาที่เขา แต่ส่วนใหญ่แล้วจะประเมินเขาด้วยสายตาที่เจือความแปลกใจ ชื่อของอันหลินเด็กเส้นที่เส้นใหญ่ที่สุด กระจายไปทั่วสำนักตั้งแต่วันแรกของการลงทะเบียนแล้ว แต่โชคดีที่เขาไม่ใช่คนที่กระแสรุนแรงที่สุดในบรรดาศิษย์ใหม่ของรุ่นนี้แต่อย่างใด พูดได้แค่ว่าอยู่ในอันดับสามเท่านั้น อีกสองคนเป็นใครกันล่ะ รู้จากปากศิษย์เสี่ยวหลานว่า สองคนนี้ก็เป็นคนที่มีจดหมายรับรองจากผู้เที่ยงแท้เช่นกัน จากสถานการณ์รับสมัครศิษย์ใหม่ของสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนที่ผ่านมา ปกติใช่ว่าจะมีศิษย์ใหม่ที่มีจดหมายรับรองของผู้เที่ยงแท้ทุกปี จะเห็นได้ว่าจดหมายรับรองของผู้เที่ยงแท้หายากแค่ไหน หากจะพูดว่าจดหมายรับรองของผู้เที่ยงแท้เป็นหนังสือตอบรับ สู้พูดว่าเป็นหลักฐานการยอมรับในความสามารถของศิษย์ใหม่จะดีกว่า มันเป็นถึงการยอมรับจากผู้เที่ยงแท้ที่อยู่สูงสุดของวงการบำเพ็ญเซียน นับเป็นเกียรติอย่างใหญ่หลวง สามารถพูดได้ว่าศิษย์ใหม่ที่ได้รับจดหมายจากผู้เที่ยงแท้ได้ ล้วนเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ในรุ่นนี้ อีกสองคนที่ได้จดหมายรับรองจากผู้เที่ยงแท้ ก็คือยอดฝีมือที่สี่เสี่ยวหลานว่า เซียนหยวนเฉิง ระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณขั้นต้น บุตรของเจ้าสำนักเซียนหมื่นชีวิตแห่งแคว้นเฟิงหยวน ซูเฉียนอิน ระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณขั้นต้น องค์หญิงแห่งราชวงศ์ชิงมู่แคว้นจื่อซิง ว่ากันว่าเป็นผู้งมงายยุทธ หลังบรรลุระดับกายแห่งมรรคขั้น10จะเข้าสู่ช่วงหล่อเลี้ยงวิญญาณ แล้วช่วงหล่อเลี้ยงวิญญาณจะบรรลุได้ยากปานใดกันล่ะ อันหลินรู้มาว่าอัจฉริยะส่วนใหญ่ของห้องหนึ่งใช้เวลาในสำนัก5 ปีจนถึงสำเร็จการศึกษา ล้วนบรรลุขั้นหล่อเลี้ยงวิญญาณแล้ว เมื่อเข้าสู่ช่วงหล่อเลี้ยงวิญญาณก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นเซียนของสวงสวรรค์ มีสมญานามว่าเซียนน้อย แค่สองคนนี้เข้าเรียนก็มีระดับพลังยุทธที่สามารถเลื่อนขั้นเป็นเซียนได้แล้ว เรื่องนี้สร้างความฮือฮาให้กับสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนไม่น้อยเลย อันหลินเข้าเรียนด้วยจดหมายรับรองของผู้เที่ยงแท้ เช่นเดียวกับพวกเขา แต่ไม่รู้ทำไม ตอนนี้เขากลับรู้สึกละอายใจ อยากหาหลุมแล้วมุดลงไปเหลือเกิน เห็นได้ชัดว่าเหล่าอัจฉริยะห้องหนึ่งให้ความสนใจเซียนหยวนเฉิงกับซูเฉียนหวินมากกว่า สำหรับเด็กเส้นอย่างอันหลินแม้จะไม่เยาะเย้ยแต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากเท่าใด สถานการณ์แบบนี้ทำให้อันหลินพลูลมหายใจยาว รู้สึกผ่อนคลายลงไม่น้อย สังคมที่กลมเกลียวสำคัญที่สุดนี่นา เขานั่งอยู่ข้างหลัง พลิกอ่านตำรากำหนดลมหายใจที่สี่เสี่ยวหลานให้เขาเงียบๆ ไม่นานก็มีเสียงอุทานดังขึ้นในห้อง อันหลินหลับตายังรู้เลย ว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่เซียนหยวนเฉิงก็คงเป็นซูเฉียนอิน เป็นอย่างที่คิด ผู้หญิงคนหนึ่งเดินนวยนาดเข้ามา นางสวมชุดกระโปรง ผมดำขลับยาวถึงกลางหลัง ในดวงตาสีน้ำเงินมีสีสันชวนฝัน ชั่ววินาทีที่อันหลินเห็นนางก็ละสายตาไม่ได้เสียแล้ว ความงามของนางใช้คำว่า งามล่มเมืองมาบรรยาย อันหลินยังรู้สึกว่าลดคุณค่าของนางด้วยซ้ำ นิยามด้วยประโยคหนึ่งก็แล้วกัน ดาวเด่นอันดับหนึ่งแห่งสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียน ต่อไปเกรงว่าคงจะเป็นของนางแล้วล่ะ ซูเฉียนอินเผชิญกับสายตาอิจฉาของเพื่อนร่วมห้องด้วยความเฉยชา นางเดินไปที่มุมหนึ่งของห้อง แล้วนั่งลงเริ่มหลับตาพักผ่อน สวรรค์ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย เป็นยอดฝีมือมากพรสวรรค์ไม่พอ ทำไมรูปร่างหน้าตาก็งามล่มเมืองด้วยเล่า สีเสี่ยวหลานมุ่นคิ้วน้อยๆพึมพำอยู่อีกมุม ทำไม อิจฉาเหรอ อันหลินเห็นอากัปกิริยาของสีเสี่ยวหลานก็รู้สึกตลกนิดหน่อย อ่านหนังสือของเจ้าไป เจ้าโง่ สีเสี่ยวหลานพูดอย่างอารมณ์เสีย ไม่นานก็มีเสียงอุทานดังขึ้นในห้องอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงอุทานก็มีเสียงกรีดร้องของลูกศิษย์หญิงปะปนอยู่ด้วย ผู้ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขามีคิ้วดุจดาบ ดวงตาเป็นประกาย ใบหน้าดั่งหยกประดับกวน เยื้องย่างอย่างสง่างาม ใบหน้าประดับรอยยิ้มจางๆ ประหนึ่งอาบสายลมฤดูใบไม้ผลิ แน่นอนว่าผู้มาเยือนคือเซียนหยุนเฉิง บุตรชายของเจ้าสำนักเซียนหมื่นชีวิต พอเขาเข้ามาก็แทบจะดึงดูดสายตาของทุกคน เขาแสดงท่วงท่าสบายๆ อย่างยิ่งกับเรื่องนี้ พยักหน้าและยิ้มทักทายศิษย์ทุกคนอย่างมีมารยาท จากนั้นเขาก็เลือกตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้าสุด อันหลินทึกทักไปเองว่าตัวเองก็เป็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ภายใต้รัศมีของเซียนหยวนเฉิง เขาจำต้องยอมรับตามตรงว่า เมื่อเทียบกับเขาแล้วตัวเองด้อยกว่า ครั้งนี้ถึงตาสีเสี่ยวหลานที่ละสายตาไม่ได้บ้างแล้ว จนกระทั่งเซียนหยวนเฉิงหันหลังนั่งลง นางก็คงยังจ้องแผ่นหลังของเซียนหยวนเฉิง เพ่งมองอย่างลึกซึ้ง อันหลินมองเซียนหยวนเฉิงแล้วถอนหายใจอย่างปวดใจ เฮ้อ ชีวิตนี้ข้าเกลียดคนแบบนี้ที่สุด ใช้หน้าตาหากินได้ ใช้ความสามารถหากินได้ พึ่งพาพ่อก็ยังมีข้าวกิน ตอนที่ 5 ข้าบำเพ็ญเซียนในฝัน คาบเรียนแรกเป็นวิชาเซียน รับหน้าที่ถ่ายทอดวิชาโดยเซียนพสุธาซางชิง ในคาบเรียน เซียนพสุธาซางชิงยืนสอนบนแท่นอย่างมีชีวิตชีวา เมื่อใกล้ถึงช่วงที่ใส่อารมณ์ที่สุด ยังถือโอกาสแสดงวิชาเซียนที่ลึกล้ำหลายท่าอีกด้วย เหล่าลูกศิษย์ซึ่งฟังอยู่ข้างล่างด้วยความเพลิดเพลิน ได้รับประโยชน์อย่างมากมาย แน่นอนว่ายกเว้นอันหลิน ตอนนี้เขากำลังฟังเซียนพสุธาชางชิงซึ่งตั้งใจถ่ายทอดความรู้บนแท่นหน้าห้องราวกับฟังคัมภีร์สวรรค์ ไม่ใช่เขาไม่ตั้งใจฟัง แต่เขาฟังไม่รู้เรื่องเลยสักนิด ใช้โลกมายกตัวอย่างก็แล้วกัน ความรู้สึกในตอนนี้ของอันหลินก็คือ เขาเพิ่งจบจากประถม จากนั้นก็ถูกส่งเข้าไปในมหาวิทยาลัยชิงหัวที่เจ๋งที่สุดของประเทศ ฟังศาสตราจารย์กำลังพูดเรื่องแคลคูลัสอย่างครึ้มอกครึ้มใจอยู่ตรงนั้น ทุกคำที่เซียนพสุธาชางชิงพูด อันหลินฟังรู้เรื่องทั้งหมด แต่พอพวกมันเชื่อมกันเป็นหนึ่งประโยค สุดท้ายหมายความว่าอะไร เขาไม่รู้เลยแม้แต่นิด เป็นที่รู้กันถ้วนทั่วว่า จากจุดชีพจรหยางเหยียนไปที่เส้นหลี่ชิงเถิง เปิดปราณกั้นลมหายใจ9ครั้ง รับพลังชีวิต ก็จะสามารถไปถึงจุดเทียนหยวน และยังสามารถใช้วิชาโยหวน ช่วยเสริมพลัง ทำงานร่วมกับพลังชีวิตในอากาศกระตุ้นด้วยวิธีเทียนหัว สามารถประหยัดเวลาในการใช้วิชาเหยียนได้ เซียนพสุธาชางชิงพูดอย่างเชื่องช้า ลูกศิษย์ทุกคนเข้าใจทันทีพยักหน้ารัวๆ อันหลิน ในฐานะของคนไม่เอาไหน อันที่จริงอันหลินมีความฝันว่าจะตั้งใจเรียนวิชาเฉพาะให้ดี จากนั้นใช้ไอคิวอันน่าตะลึงบดขยี้เหล่าอัจฉริยะ สุดท้ายสร้างตอนจบอันสมบูรณ์แบบของคนไม่เอาไหน แต่ความเป็นจริงช่างโหดร้าย เขาที่มีพื้นฐานการบำเพ็ญเพียรเป็นศูนย์ ทำได้แค่ทำหน้ามึนงงในคาบเรียน แม้เซียนพสุธาชางชิงจะอธิบายเรื่องลึกซึ้งให้เข้าใจง่าย บรรยายได้เห็นภาพ แต่ว่ามันเหมาะจะใช้แค่กับเหล่าอัจฉริยะในห้องหนึ่งที่มีพื้นฐานวิชาเซียนหนาแน่นเท่านั้น สำหรับคนโง่ด้านการบำเพ็ญเพียรที่มีพื้นฐานเป็นศูนย์อย่างอันหลินแล้ว นักพรตชางชินกำลังอ่านคัมภีร์สวรรค์ชัดๆ ภายใต้ฤทธิ์ยาอันรุนแรงของยานอนหลับ ยี่ห้อชางชิง นักเรียนห่วยๆอย่างอันหลินเริ่มสัปหงกแล้ว สุดท้ายเขาก็เผลอหลับอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ เช่นนี้เอง อันหลินจึงเข้าสู่ห้วงความฝัน เขาฝันว่าตัวเองกลายเป็นเทพเจ้าสงครามผู้ชนะ10ทิศ เหล่าเซียนหญิงรูปงามนับไม่ถ้วนกำลังชื่นชมเขา เซียนหยวนเฉิงกลายเป็นสมุนของตัวเองเรียกเขาว่าพี่อันทุกคำ มิหนำซ้ำซูเฉียนอินยังแอบรักตัวเอง ส่งกุหลาบ 999 ดอกให้ตัวเอง เป็นการแสดงความรักทุกครั้งที่เจอ แต่อันหลินรับความรักจากนางไม่ได้ เพราะเขารับผิดชอบภารกิจสำคัญต้องปกป้องโลกใบนี้ จึงทำได้เพียงทิ้งความรักชายหญิงไป ดูสิ กองทัพของแดนปีศาจเริ่มรุกรานแคว้นจิ่วโจวของเราอีกแล้ว เจ้าแห่งแดนปีศาจยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน เทพเซียนทั้งหลายในสรวงสวรรค์เห็นแล้วหน้าถอดสี ไม่มีใครกล้าต่อกร ในขณะนั้นเอง อันหลินผู้เป็นเทพเจ้าสงครามก็ลุกขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าน่ะหรือยอดขุนพลอันดับหนึ่งของสรวงสวรรค์ ผู้เที่ยงแท้อันหลินที่รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง เสียงของเจ้าแห่งแดนปีศาจกังวานประหนึ่งเสียงระฆัง กึกก้องไปทั่วชั้นสวรรค์ชั้นฟ้า ใช่แล้ว ข้านี่แหละ เจ้าแห่งแดนปีศาจ ตายซะเถอะ อันหลินคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เข้าปะทะกับเจ้าแห่งแดนปีศาจ ศึกนี้สะเทือนฟ้าดิน เจ้าแห่งแดนปีศาจคร่ำครวญว่า เจ้าแข็งแกร่งนัก แต่ทำไมเจ้าถึงละเมอเวลาเรียนเล่า เจ้าพูดอะไรนะ ข้ากำลังปกป้องโลกใบนี้อยู่นะ อันหลินไม่รู้ว่าทำไมเจ้าแห่งแดนปีศาจถึงได้พูดจาเหลวไหล จึงตะโกนลั่น เจ้าแห่งแดนปีศาจเกิดโทสะ เจ้ารีบตื่นเดี๋ยวนี้ หากไม่เชื่อข้าจะโยนเจ้าออกจากห้อง อันหลินเองก็มีน้ำโหแล้วเช่นกัน เลิกพามได้แล้ว เอาหมัดข้าไปกิน อันหลินปล่อยหมัดออกไป คิดไม่ถึงว่าหมัดของเจ้าแห่งแดนปีศาจจะใหญ่และแข็งแรงกว่า หมัดกระแทกหัวอันหลินจนเจ็บปวดรุนแรง ทำเอาอันหลินร้องโหวกเหวกโวยวาย วิงเวียนศีรษะ โอ้ย เจ็บจังเลย อันหลินร้องลั่น เบื้องหน้ามืดสนิท จากนั้นก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา ที่แท้ก็เป็นความฝันนี่เอง อันหลินตกใจจนเหงื่อท่วมตัว เขาลืมตาอย่างยากลำบาก กลับพบว่าเพื่อนทั้งห้องกำลังมองตัวเองด้วยสายตาแปลกๆ บางคนถึงขั้นทนไม่ไหวหลุดขำออกมา เขาลูบหัวบริเวณที่ปูดออก รู้สึกได้ถึงความเลวร้ายทันที เมื่ออันหลินเงยหน้ามอง เห็นผู้หญิงงามเหยิดเยิ้มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเขา มือถือตำราสอนกำลังมองเขาด้วยความโมโห เอ๊ะ ควรจะเป็นลุงวัยกลางคนไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงกลายเป็นพี่สาวคนสวยไปได้ล่ะ ตอนนี้อันหลินยังคงมึนหัว จนเผลอโพล่งออกมา สิ้นประโยคนี้ในห้องก็หัวเราะลั่นขึ้นมาอีกครั้ง สีเสี่ยวหลานนั่งกุมขมับข้างอันหลิน หันหน้าไปอีกทาง ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่านางกับอันหลินรู้จักกัน น้องชายคนนี้ปากหวานไม่หยอกเลย ผู้หญิงคนนั้นมองอันหลินเหมือนจะขำก็ไม่เชิง อันหลินสะดุ้ง คราวนี้เขาเพิ่งได้สติ รู้ว่าตัวเองพลั้งปากเสียแล้ว ยังไม่ทันได้เอ่ยคำขอโทษ หัวของเขาก็ถูกทุบอย่างแรงอีกครั้ง อันหลินมึนหัวตาลาย วิงเวียนศีรษะ หัวเขาปูดเพิ่มมาอีกหนึ่งที่ จำไว้ให้ดี หากครั้งหน้าเจ้าละเมอตอนหลับในคาบเรียนของข้าอีกแล้วก็ ข้าจะโยนเจ้าออกไปจากห้อง หญิงงามเย้ายวนคนนั้นพูดอย่างดุดัน จู่ๆก็มีพลังน่ากลัวกระจายออกมาจากตัวนาง ปกคลุมอันหลินทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว อาจารย์ ข้าสาบานว่าจะไม่มีครั้งหน้าอีกแน่นอน อันหลินพยักหน้ารัวๆ ปานลูกไก่จิกข้าว ไม่นานปัญหาเล็กๆของคาบเรียนนี้ก็สงบลง อาจารย์หญิงถ่ายทอดวิชาของนางต่อ เหล่าลูกศิษย์ก็กลับเป็นปกติ อย่างรวดเร็วแล้วเริ่มตั้งใจฟัง นี่นี่นี่ ซีเซียวหลาน เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นเหรอ อันหลินกระซิบถามซีเซียวหลานที่นั่งอยู่ข้างๆ หากว่าทำได้แล้วก็ซีเซียวหลานไม่อยากคุยกับอันหลินตอนนี้เลยจริงๆ ทว่าดวงตากลมโตของอันหลินที่กำลังมองนางตาละห้อยทำให้นางทนไม่ไหว จำใจพูดว่า เจ้ารู้ไหมว่าเจ้านอนไปกี่คาบแล้ว สองคาบ อันหลินพูดอย่างไม่ค่อยแน่ใจ อาจารย์เปลี่ยนจากชายวัยกลางคนอย่างเซียนพระสุธาชางชิง เป็นผู้หญิงงดงามคนนี้ คิดว่าตัวเองคงจะนอนไปสองคาบแล้วละมั้ง ไม่ เจ้านอนไปเกือบสี่คาบ นี่เป็นคาบสุดท้ายแล้ว ซีเซียวหลานพูดอย่างไม่พอใจ โอ้แม่เจ้า อันหลินอุทานเสียงเบา ไม่คิดว่าแค่หลับก็กินเวลาทั้งครึ่งเช้าแล้ว เรานอนเก่งขนาดไหนกันนะ อันหลินคาดเดาว่าคงเป็นเพราะเมื่อคืนเขาทำสมาธิกำหนดลมหายใจนานเกินไป เป็นเหตุให้ร่างกายอ่อนเพลีย เจ้านอนเงียบๆนะไม่เป็นไร อาจารย์ไม่สนใจเจ้าหรอก แต่ว่าเมื่อสักครู่เจ้ากลับละเมอในคาบเรียน เสียงไม่เบาเสียด้วย เพื่อนส่วนใหญ่ต่างก็ได้ยินวาจายอดเยี่ยมของเจ้าแล้ว ซีเซียวหลานกระซิบบอก มองอันหลินอย่างเห็นอกเห็นใจ อันหลินสังหรณ์ใจไม่ดี ข้าพูดอะไร ซีเซียวหลานเท้าคาง ท่าทางนึกอะไรขึ้นมาได้หลุดคำพรืดออกมา หัวเราะอยู่พักใหญ่นางถึงได้เริ่มเล่าโดยเลียนแบบเสียงของอันหลินกับอาจารย์หญิงท่านนั้น เจ้าแห่งแดนปีศาจตายซะเถอะ นักเรียนคนนี้เป็นใครกันแน่ ถึงได้กล้าละเมอในคาบเรียนของข้า จะพูดอะไรนะข้ากำลังปกป้องโลกใบนี้อยู่นะ เจ้ารีบตื่นเดี๋ยวนี้นะ หากไม่ตื่นข้าจะโยนเจ้าออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ เลิกพูดพร่ำได้แล้ว เอาหมัดข้าไปกิน เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ หลังบทสนทนาตามแบบฉบับสิ้นสุดลง เจ้าก็ถูกเขกหัว ซีเซียวหลานหรี่ตาลงจนตาหยี เห็นหัวของอันหลินปูดสองที่ เพื่อไม่ให้เขารู้สึกเจ็บปวดเกินไป จึงฝืนใจไม่หัวเราะ อันหลินรู้สักทีว่าตัวเองน่าสมเพชแค่ไหน นั่งเหม่อลอยอยู่บนเก้าอี้ อยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เขาคิดว่าใช้คำว่าชื่อเสียงป่นปี้มานิยามตัวเองในตอนนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว ละเมอต่อหน้าอัจฉริยะทั้งห้อง มันเป็นเหตุการณ์ที่กระอักกระอ่วนขนาดไหนกัน ละเมอไม่ว่า ประเด็นคือคำพูดของเขายังจูนิเบียวขนาดนี้ เฮ้อ อับอายไปถึงโคตรเหง้าตระกูลเลย อันหลินปิดหน้า ตอนนี้เขาสะเทือนใจมาก อย่าหาหลุมแล้วมุดลงไปเหลือเกิน